กลับเข้าสู่ DigiLife ครับ ช่วงนี้นะครับเราก็ไปออกไปสอดแสวงหานะครับอีเวนต์ต่างๆงานเปิดตัวน่าสนใจต่างๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับอาทิตย์นี้เป็นคิวของคุณอู
ครับ อืม ครับ
นะครับเป็นงานอีเวนต์ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับก็เป็นทาง Oppo
อืม
นะครับซึ่งเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนจากประเทศจีนเนี่ยมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับเรียกว่าส่งท้ายปลายปีเลยแล้วก็เป็น
อืม
2 รุ่นที่แบบน่าสนใจมากๆผมเชื่อว่าพี่แก่กับน้องอิงก็น่าจะอยากดูแล้วครับว่าเขาเปิดตัวอะไร
อ่าฮะเป็นเรียก
ค่ะ
ครับ
ว่าคือฮามากแล้วก็บอกว่าเป็น Android ที่แบบว่าหลายๆคนรอคอยด้วยเหมือนกันน่า
ใช
ใช่ครับ
สนใจ่นะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับในช่วง DigiLife Report ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ DigiLife Report ครับพามาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับวันนี้เนี่ย Oppo นะครับแบรนด์สมาร์ทโฟนจากประเทศจีนนะครับมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปที่น่าสนใจทั้ง 2 ตัวเลยนะครับตัวแรกนะครับก็คือ Oppo N3 นะครับซึ่งต่อยอดมาจาก Oppo N1 สมาร์ทโฟนกล้องหมุนได้นะครับตัวแรกของโลกที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีการเปิดตัวรุ่นใหม่คือ N3 นะครับถ้าเกิดใครจำได้นะครับใน Oppo N1 เนี่ยกล้องหมุนได้เนี่ยเราจะต้องใช้มือนะครับในการจับตัวกล้องเนี่ยเพื่อหมุนนะครับไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทาง Oppo เปิดตัว N3 กล้องสามารถหมุนได้ด้วยตัวเองนะครับเราสามารถที่จะแตะหน้าจอนะครับแล้วก็สั่งให้กล้องเนี่ยหมุนไปข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตัวรีโมทคอนโทรลตัวใหม่นะครับในการที่จะสั่งให้กล้องหมุนเองได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 2 ก็คือ Oppo R5 นะครับเป็นนวัตกรรมสมาร์ทโฟนที่มีความบางที่สุดในโลกตอนนี้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดู Oppo N3 พร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในมือผมตอนนี้นะครับคือ Oppo N3 ครับซึ่งทาง Oppo เนี่ยเพิ่งเปิดตัววันนี้เองนะครับต่อยอดจาก Oppo N1 นะครับที่หลายๆคนชื่นชอบเพราะว่ามันจะมีกล้องที่อยู่ด้านบนเราสามารถที่ใช้มือในการที่จะหมุนนะครับเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ได้นะครับถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับตัว N1 เนี่ยเราต้องใช้มือจับแบบนี้แหละครับพอมาถึงรุ่น N3 เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะหมุนเองได้นะครับผมสามารถที่จะเข้าโหมดกล้องนะครับแล้วก็สั่งงานให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถหมุนเองได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้มือนะครับแตะที่หน้าจอค้างไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆลากลงนะครับตัวกล้องเนี่ยก็จะค่อยๆหมุนย้อนกลับมาเป็นกล้องหน้าอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดผม แตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับมันก็จะกลายเป็นย้อนกลับไปเป็นกล้องหลังก็ได้ นี่ นะครับซึ่งประโยชน์ของการที่กล้องหมุนเองได้ด้วยซอฟต์แวร์แบบนี้นะครับสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด auto panorama นะครับในการที่จะกวาดจากซ้ายไปขวาแบบอัตโนมัติหรือว่าสามารถพาโนรามาแบบจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ภาพออกมาเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องที่จะหมุนตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยไปมานะครับนอกจากนี้เนี่ยตัว Oppo N3 เนี่ยยังมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า O-Click เวอร์ชัน 2 นะครับตัว O-Click เวอร์ชัน1เนี่ยสามารถใช้รีโมทในการสั่งงานชัตเตอร์ได้อย่างเดียวนะครับแต่ O-Click 2 เนี่ยนอกจากที่จะสั่งงานชัตเตอร์ได้แล้วนะครับยังสามารถสั่งงานหมุนกล้องนะครับขึ้นลงหรือว่าปรับจากกล้องหน้าเป็นกล้องหลังได้ด้วยนะครับรวมถึงใช้ในการรับสายวางสายหรือว่าเล่นเพลงได้ด้วยนี่คือตัว Oppo N3 นะครับซึ่งออกมาแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆหรือสเปคต่างๆก็มีการปรับปรุงให้มีความเร็วและมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ยังไปเอาเทคโนโลยีจาก Oppo Find 7 นะครับตัว Rapid Charging ที่สามารถที่จะชาร์จจากแบตเตอรี่นะครับใช้ระยะเวลาในการที่จะชาร์จเนี่ยสั้นลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานโทรศัพท์มือถือได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็สมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ Oppo เปิดตัววันนี้นะครับก็คือตัวที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ Oppo R5 ครับตัวนี้ทาง Oppo นะครับเปิดตัวมาเป็นสมาร์ทโฟนที่มีความบางที่สุดในโลกตอนนี้ครับด้วยความหนาเพียง 4.85 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับการจับถือที่อยู่ในมือเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันบางมากจริงๆนะครับแต่ว่าตัววัสดุที่ใช้เนี่ยก็เป็น metal frame นะครับซึ่งให้ความรู้สึกที่มันแข็งแรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะบางขนาดนี้ก็ตามแล้วก็มันไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในโลกอย่างเดียวนะครับสเปคต่างๆเนี่ยทาง Oppo ก็จัดเต็มครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ Oppo เนี่ยใช้ CPU Octa Core นะครับหรือว่า 8 Core ของ Qualcomm Snapdragon นั่นเองแล้วก็ยังคงเอาเทคโนโลยีของการที่จะชาร์จเร็วหรือว่า Rapid Charging เนี่ยเข้ามาใช้ในตัว R5 ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับแล้วก็น่าจะวางขายพร้อมๆกับตัวสมาร์ทโฟน N3 ภายในปีนี้ครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนะครับที่ Oppo ทำการเปิดตัววันนี้นะครับที่ DigiLife Report นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ OS Spin 9 ครับรายงานจากประเทศสิงคโปร์
โอ้โห ต้องบอกก่อนว่าประทับใจเรื่องกล้องมากเลยนะคะ ที่มันสามารถหมุนเองนะ แล้วก็ถ่ายพาโนรามาได้เองด้วย
ใช่คือ Oppo เนี่ยเก็บข่าวนี้ดีมากนะครับคือทุกคนเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ในงานเลยไม่มีใครรู้ก่อนเลยนะครับว่าจะเปิดตัวฟีเจอร์ที่กล้องเมื่อก่อนเนี่ยมีกล้องหมุนได้ก็
ค่ะ หมุนเอง
Manual ไงหมุน manual ไง
เจ๋งแล้ว นะแล้วในงานเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดไอ้กล้องหมุนได้เนี่ยมันหมุนได้เอง
อืม
นี่นะครับแล้วก็นอกจากที่เราเห็นในงานเปิดตัวที่บอกว่าเราสามารถสั่งให้มันหมุนได้เนี่ยนะครับ
เออ
ค่ะ
มันสามารถ track ตามวัตถุได้ด้วยนะสมมติว่าแบบเป็นสุนัขวิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราต้องการให้โฟกัสตัวสุนัขเนี่ยนะครับถ้ามันวิ่งผ่านนะครับตัวกล้องเนี่ยจะแบบหมุนตามเลยอะหมุนตามวัตถุไป
ค่ะ อืม คือเราไม่ต้องแบบมาเคลื่อนย้ายอะไรอีกแล้ว
ใช่ครับแล้วมันทำให้แบบนิ่งแล้วก็แม่นยำด้วย
ผมว่ามันก็ work จริงนะคือตอนเห็น
อืม
N ตั้งแต่ N1 แล้วผมว่าเออเดี๋ยวนี้ work
ใช่คิดเหมือนกันเลย
คือจริงๆแล้วจะมากล้องหน้ากล้องหลังทำไมกล้องตัวเดียวแล้วชัดๆไปเลย
ก็ตัวเดียวเลยกล้องดีๆไปเลยตัวเดียว
ใช่ กล้องหน้าไม่เคยถ่ายออกมาสวยเลยของพี่โอ
นะฮะไปเจอ N3 เข้าไปนะโอ้โหกล้องแบบหมุนเองได้ด้วยทีนี้เริ่มแบบว่าเริ่มล้ำขึ้นไปกันใหญ่นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ
ค่ะ
R5 ที่บอกว่าบางที่สุดในโลกตอนนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ครับผมอ่ะนี่คือ DigiLife นะครับออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารนะครับ 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทาง Nation TV นะครับ
ครับผมคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดียได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv ครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะที่ facebook.com/digilifetv
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/digilifetv รวมถึงเว็บไซต์นะครับ www.digilife.tv ครับ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ